สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบพ้อกับสาวธาตุพนมในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ summer บ้านข่อย เออผักข่อยแห้งย่านมันตายอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่แบบว่าอัน อัน snow ตกอลังการงานสร้างภูเขาก็เลี้ยวฮอดบ่เห็นนะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมเด้อจ้าทักทายกันยามเช้าจ้าแปดโมงนะจ้ะแปดโมงนอร์เวย์จ้ะพี่น้อง เห็นบ่จ้ะ ตกคักตกว่า บรรยากาศน่านอนอยู่บ้านนะคะ แต่นุ้ยไม่ได้นอนอยู่บ้านนะจ๊ะพี่น้อง อันบ้านหลังสีเหลืองที่มีต้นคริสต์มาสนั่นอันแค่นั้นคือบ้านพี่ปอนนะจ๊ะเด้อ บ้านพี่คนไทยนะจ๊ะเพื่อนบ้าน มึงแน่พี่น้อง เบิ่งต้นไหน เชอรี่ของผู้ขา เป็นไงจ๊ะ เอ้ย ตัก snow ได้หน่อยหนึ่งคุณลูกซ้ายอยู่ในรถจ้ะ บ่ได้นอนอยู่บ้านนะจ๊ะนั่นน่ะเสื้อสีฟ้านั่นลูกชายนะจ๊ะ นั่งรอคุณแม่เพื่อที่จะขับไปส่งศูนย์เด็กเล็กนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมนะเด้อจ้า เดี๋ยว มีเวลาสิอัปเดตให้เบิ่ง บรรยากาศสวยๆงามๆ summer ได้ winter ให้มันเบิดซะก่อนพี่น้องตกปลาเก็บผักค่อยว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ ให้หน้าให้ตาไปโดนบ่ได้ลงอัปเดตให้เบิ่งเนาะจากคลิปใหม่ๆเพราะว่า ยุ่งหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ก็ พยายามเพื่อสิทำ อ่าอัปเดตลงสวยๆงามๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้อง อ่านี่ก็ ฝาก ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจคลิปใหม่ๆให้ หนุ่ยในเด้อจ้าเด้อพี่น้อง รับรองบ่ผิดหวังพี่น้องอันนี้มันถือช่วงที่เปิด หลังจากโควิดเนาะจ้ะพี่น้อง ก็ได้มาเปิดซ้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคละจ้ะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์สาวธาตุพนมด้วยนะคะ สบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณมากๆจ้า